มัด กินเหลือก็มัดใส่ตู้เย็นไว้ มันจะได้กรอบ แกงใส่ผักขี้เหล็กอร่อย จิตใจตำส้มตำนะวันนี้อร่อยไหมน้องมันนี่แซ่บแซ่บ กินข้าวยังเนาะ กินข้าวยังเนาะน้องมันนี่บุญเข็มท้องจะกินข้าวยัง พี่นักโคกมาเด้อมาเด้อมากินส้มตำน้ำกันจ้ะส้มตำกันเหลือบ่หลายดอก พิงออนน้องจิตคุณพรไพศาลเจ๊พรถามกินส้มตำด้วยกันนะคะ อิ่มแล้วกับบ่อยาก <laughs> อิ่มแล้วสิ น้องมานี่ไออูเปิดบ้านหลังใหม่อีกเนาะเมื่อเช้าเขาไปเห็นอยู่ ไปจอดไว้ไม่จังหน่อยนึงเอาลงเวทีเหรอตัวนี้ กินตำข้าวปุ้นคือกันจ้าแซ่บเนาะตำข้าวปุ้นเนาะมันกินหลายๆคนเนาะ ตำข้าวปุ้นอร่อยเนาะแซ่บเนาะ โอ้ยทางกินแห้งมันเลยเนี่ย น้องจิตบอกว่าหัวใจกดกอด พี่ไก่ไม่ค่อยทันน้องจิตหลายวันแล้วเนาะ ไม่ทันไม่เป็นไรเนาะพี่ไก่ก็จะไปดูหลังบ้านให้เนาะ พี่จำลองผักซิ่งรถพุ่มพวง ให้ตุ๊กตาน่ารักมานะคะ ให้กินแห้งมัน ทอดแล้วมันไม่มีน้ำมันนะ ทอดแล้วมันไม่มีน้ำมันแกงใส่ผักขี้เหล็กอร่อย ทอดรสชาติพอดีเลย ทอดรสชาติพอดีพอดี หัวใจกดกอดมานะคะหัวใจกดกอด พี่โกศลกินข้าวเหรอตี น้องมานี่ น้องมานี่ปลากระดีนี่ปลากระดี ฉีกปลากระดีด้วยนี่ <laughs> ใส่ปลากระดีไปตัวนึง ปลาแดก ปลาแดก ไม่กล้ากินหลาย ใส่ตัวหนึ่ง เพราะเป็นพิธี ใส่ปลาร้าใส่ปลาร้าขวดแล้วก็ใส่ปลากระดีไปหน่อยนึงมันจะรสชาติอร่อยเนาะส้มตำเนาะ มันจะมีรสชาติหอมอร่อยเนาะปลาร้าปลากระดีมันอร่อยอยู่แล้วเนาะ ใส่น้ำปลาร้าขวด น้ำปลาร้าขวดเดี๋ยวนี้ก็มีหลายยี่ห้อเนาะกินได้ทุกยี่ห้อนั่นแหละยกเว้นยี่ห้อหวานๆ มันจะมียี่ห้อหนึ่งหวาน ยี่ห้ออื่นก็กินได้ มันจะไม่ค่อยหวาน ยกเว้นยี่ห้อบ่หวานกินได้อยู่ เดี๋ยวขอทำไฮไลท์สักหน่อย ลืมทุกครั้งเลยทำไฮไลท์สักหน่อย